สวัสดีผู้จัดการบริษัท Limbus Company ไม่ว่าจะหน้าใหม่หรือหน้าเก่าทุกท่านครับ วันนี้ผมเอง Ending วันนี้เราอยู่ในเกม Limbus Company วันนี้ผมจะมา สอนการ solo บอสกันใน day ด่านของ Heathcliff Erlking กัน หรือ Erlking Heathcliff วะช่างมัน นี่ด่านนี้เลย มาที่ canto ก่อนนะ กดไปที่ด่านสุดท้ายเดี๋ยว นี่ อันนี้ นี่ด่านนี้เลย6ขีดเฮ้ย6-48นะ กดไปซึ่งตัวที่ผมจะใช้ solo เนี่ยก็คือ จะเป็นในตัวของ Heathcliff Wild Hunt นะซึ่งอันนี้ผมขอยืมของเพื่อนมาใช้นะเพราะว่าผมไม่มี Wild Hunt โอเค นี่เอาตัวไหนมาก็ได้ขอแค่เป็น
이 소리
tier 4กับเลเวล 50
폭 풍인 가? 마치 계속
ส่วนอีโก้จะเป็นอะไรก็ได้นะ
정도 같군.
ก็เลือกเถอะ โอเคกดเริ่มมาเลยเอ้ยเดี๋ยวก่อนเริ่ม ผมว่าผมน่าจะควร ปิด ตัวของ BGM ก่อนนะ นิวอัพเอา
마저 보시게.
โอเคเรากลับมาใหม่
피차
ก่อนที่ผมจะไปลงแบบ
서로의 목 표가 더 중요한 법이지 않겠나.
Erlking เนี่ย ผมต้องทำการปิดครับ BGM ลงก่อน ปิดไปเลย เพื่อป้องกันลิขสิทธิ์นะ เพราะว่าเพลง mili แม่งลิขสิทธิ์แรง โอเคหลังจากที่ผมปิด BGM เสร็จแล้วเราก็มาเริ่มการสาธิตการ solo Erlking Heathcliff กันเลย
와일드 헌트야.
โอเค
어디 있지? 내게로 와, 캐서린!
แบบ เหมือน cutscene จะข้ามไม่ได้นะ
어딘가에
โอเค
네 목소리가 들려.
ขอให้สองคนนี้เขาจบ cutscene ก่อนดูกระตุกนิดหน่อย
제 발. 네 놈이 어떤 히스클리프든지 상관없.
โอเคเริ่มแรกมาเนี่ย
모든 캐서린을 나의
เราอย่าเพิ่งขึ้นมานะเพราะว่า เราต้องขึ้นมาให้ถูกจังหวะ ไม่งั้นเราจะซวยได้ แล้วก็มาดูก่อนว่ามันจะใช้ท่าอะไรแล้วก็เอาสักอันหนึ่งของ Heathcliff เนี่ยไป cast สู้นะ ฮะ ไปเรา cast สู้ไปสัก 2-3 turn อย่าเพิ่งขึ้นมา
독을 내놓고 있도록.
กระตุกนะความกาก
자, 동료들이여,
โอเค
자세를 갖추고 저들을 맞이하세.
อย่าเพิ่งไปสนใจไอ้สองตัวนี้นะ
우리 를 가로막 는 저 시련을 해 치우고
อย่าเพิ่งนะ โอ้ยเดี๋ยวกดทำไมนะออก
끝나지 않는 모험을 향하여!
อย่าเพิ่งไปสนใจ เราต้องจัดการครับแคลส สองท่านี่ของ Erlking Heathcliff ก่อน
목을 내놓고 있도록.
เดี๋ยว
왜 안에 갇혀 죽어라. 감동적이지 않을 수 없네. 해결사 영웅기에 이런 구절이 있었지. 어디 보자.
เออ เออ
자, 동료들이여,
เฮ้ยเดี๋ยวนะ
자세를 갖추고 저들을 맞이하세.
ทำไม
우리 를 가로 막는 저 시련을 해 치우고
ตรงแถบเสียงมันแปลกๆวะ เดี๋ยวแป๊บนึง
끝나지 않는 모험을 향하여!
ผมว่า มีอะไรไม่ใช่นะ เดี๋ยวนะผมปิด BGM ไปแล้วไม่ใช่เหรอ โอเคไม่มีอะไร เสียงเอฟเฟกต์ฝนตกเฉย ตกใจเลยโอเคมาต่อ โอเคในจังหวะนี้เนี่ยที่ไอ้สองตัวนี้เนี่ยมันล็อกตีเราแล้วเนี่ย ให้เราครับ กดแถบเหรียญอะไรก็ได้กดขึ้นม้าไปเลย เอาไปแค่ใส่ท่าไหนก็ได้ให้มันชนะแล้วก็ขึ้นม้าไป เพราะถ้าเกิดเราขึ้นม้าใน turn หน้าเนี่ย เราจะไม่ติด stagger นะต่อให้เราโดนจะโดนลุมฟาดไปเถอะ เอาแค่ท่าแรงออกไปก่อน
목을 내놓고 있도록.
ขึ้นมาเลย turn หน้า เอา
내 안에 갇혀 죽어라.
นั่นแหละ หนึ่งเป้ง สองเป้ง สามเป้งเรียบร้อยขึ้นมา เย้ เราโดน stagger ละ แต่ไม่ต้องกลัวครับเพราะเดี๋ยว turn หน้าเราจะขึ้นมาละ
주라디어
โอเค
두려워하지 마시게.
เราขึ้นมาแล้วเนี่ยแล้วก็กด
침 바르면 낫는다 네.
ลงม้าเลยครับ ขึ้นแล้วลงเลยนะอย่าขึ้นนานม้าเนี่ย พยายามขึ้นลงขึ้นลงม้าให้แบบ บ่อยๆคือกดขึ้นแล้วลงเลยอ่ะ อย่ายืนนานครับไม่ปลอดภัย
목을 내놓고 있도록.
อะไรอุ้ย เจ็บจุง เออ
찢어 발긴다. 수라하리여.
นั่นแหละสไลเกอร์ไป เอาไปแดก เอาไปแดก นี่แหละนี่แหละ
속에서
ย่อ เออคิงนี่มันดีจริงๆเสียดายครับตอนตู้มาแบบผมเปิดแล้วไม่ออกเออคิง
둘 수 없다면
โอเคไอหมานะสไลเกอร์ไปแล้ว
원더풀한 선택이었어, 나리! 적들의 약점이 뻔히 보이는 게로 군.
เราลงมาแล้ว
나서도록 할까?
ซึ่งเป็นการลงที่สวยงามนะผมว่า เดี๋ยว โอ้18เลยเหรอ เดี๋ยวแคทสู้ไป17เดี๋ยวถ้ากลัวแคทไม่ชนะครับแล้วก็ ขึ้นมาใน turn ต่อไป แล้วก็ขึ้นลงมาอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆ อยากให้โดนแบบฟาดทีเดียวไปเกิดเลย
목을 내놓고 있도록.
13 12สวยงามสวยสวยสวย นั่นแหละส่งไปโลกหน้าเลยเออคิง ไม่ใช่ดิเราไวฮาร์ดไม่ใช่เออคิง อ้าวค้าง ไอ้แน่
찢어 발겨주마.
เออ
비명을 질러.
กูว่าโอเคไอหมาตายละ หนึ่งป้อง ฟาดไป โอ้เยี่ยมเก็บไป2ตัวเลย เยี่ยมเยี่ยมฉันมียอด
적 이는 땅에 떨어졌네.
도록 달릴
이 제 우 리
<laughs> โอเค
시 간이 다.
를 누 가 막겠는 가?
แล้วก็ลงมาเดิม <coughs> เอ๊ะไม่สิมันมี skill ฟ้าให้นี่ skill ฟ้าแบบมันใช้เสร็จแล้วลงม้าเลย เดี๋ยวนะเดี๋ยว ออกกระทืบไอ้นี่ให้ตายก่อน ซ้ำเออคิงแค่ดอกเดียวพอ
목을 내놓고 있도록.
เก็บมันก่อนมันคานไอ้พวกลูกกระจอก เอ้ย
둘 수 없다면
ใคร
후회를 새겨주지.
ขี้เฮีย
파묻혀 잠들어.
บ่ายสองต้องมีคนอยู่ โอเคมา
저기는 땅에 떨어 졌 네.
โอเคหลังจากผ่านจุดเมื่อกี้เราก็เข้าเฟส 2แล้ว
이제 우리를 누가 막겠는가?
ในเฟส2ของด่านนี้เนี่ยเราต้องจัดการกับไอ้มือสองข้างนี่ก่อน เราต้องรีบไปจัดการครับก่อนที่ไอ้ตัวของ ชื่ออะไรวะเดี๋ยวลืม แคทเธอรีนเนี่ยจะใช้ท่าใหญ่ใส่เรา เพราะฉะนั้นเล่นในมือสองตัวนี้ก่อนเลย
본인이 방금 뭘 본 것인가? 엄청나게 강한 일격을!
เอ้ย ผมว่าสอง turn ไอ้มือสองข้างนี้ก็น่าตายมาแล้วล่ะ เอ้ย เว็บ ถามคอกบาบาคำถามเลย ทะเลอะไรครับเนื้อเรื่องไม่สนเรามาแบบเรามา solo ไม่สนเนื้อเรื่อง12ผ่านอยู่แล้ว ครับ โอเคไป โอเค ตอนนี้เข้าเฟส3ของ
부디
ด่านนี้แล้ว
속에서 깨어나게 나의 계절이
방금 전에 위대한 일격을 기록하는 중이라네. 이따가 버스에서 회고해야 하지 않겠 는 가?
ตอนนี้ Erlking ขึ้นมาแล้วนะมันจะ มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปนิดหน่อยนะมั้งนะ กดทำไมเนี่ย พาไป จะ ในฉากนี้เราจะขึ้นมาสู้กับมันเลยก็ได้นะไม่
목을 내놓고 있.
ตัวตี Heathcliff แบบให้มันเข้า phase ที่สี่ ฟาดไป เราว่าน่าจะต้องตีมันจน stagger มั้งถึงจะเข้า phase ที่สี่ 1,015
어떤 상황이 닥쳐도 포기하지 마세나.
โอเค ไหนดูซิ
저들의 공격은 우리의 투지를 꿰뚫을 수 없을 테니.
อือฮะอือฮะ โอเค กดวิเลจไปเลยก็ได้
목을 내놓고 있도록.
ไม่ได้เป็นปัญหาแล้ว เอาสิหายไปแล้วก็บินทะยานฟ้าไป เดี๋ยวแป๊บนึงก็น่าจะเปลี่ยนเฟสแล้วล่ะเปลี่ยนแล้วไปละ ก็ตกเลยนะความกลาง โอเคเข้าสู่เฟสที่สี่
기회를 잡았네!
เนี่ยเฟสที่ สี่แล้วก็ทำเหมือนเดิมครับตีแขนของ
휘청이는 저자를 꺾어 넘긴다면
แคทเธอรีนไป
저들의 사기가 떨어질 것이 뻔하지! 돌격하세!
ตีให้มันแขนมันพังๆไป จะขึ้นมาก็ได้นะมันจะได้รีบๆมันจะได้ตายไวหน่อยแต่ก็ผมไม่ขึ้น ฟาดไป โอเคเสียงของ อะไรไม่รู้ช่างเถอะ เรากดทีคลิปไปเหมือนเดิมแหละเราก็เข้าข้ามไปครับยังไงมันก็ผ่านแล้วตรงนี้ บลาบลา
방금 전에 위대한 일 격을 기록하는 중이라니
ได้ damage up ด้วยแหมดีจริงๆจะได้ตายไว
이따가 버스에서 회고해야 하지 않겠는가?
แคทเธอรีน ฮะ50 max 15 max 10แคสได้เราแคสไปก่อนอันนี้ไม่ใช่ท่าใหญ่ไม่ต้องกลัว ลองรีบทำลายแขนไปก่อน หยุดแคทเธอรีนหยุดอยู่เฉยบ้างเด็ก อยู่เฉยๆไปเลย โอเคน่าจะจบแล้ว เดี๋ยวรอแคทเธอรีนใช้ท่าใหญ่ครับ แล้วก็จะเข้าเฟส5เลย นี่แคทเธอรีนโอเคมาละ
방금 전에 위대한 일격을 기록하는 중이라니 이따 가 버스에 서 회고해야 하 지 않겠 는 가?
โอเค ตรงนี้เนี่ยท่าใหญ่เนี่ยถ้าเกิดเราทำลายแขนจนหมด ไอ้ท่าใหญ่ตรงนี้เนี่ยจะไม่ทำ damage ใส่เราเพราะฉะนั้นครับเราโดนท่าใหญ่แบบไม่เจ็บเลย เอา ผมตีนของบ้าอีกแล้ว กดเคาน์เตอร์ไปนะ เราปล่อยแล้วยังไงเราก็ตีไม่เข้าอยู่แล้ว แพ้
낙마하지 않을 것이네.
เอาอีกรอบหนึ่ง
피를 흘리고 숨이 가빠져와도 결국 우위를 점했기 때문이지.
เดี๋ยว ปล่อยผ่านไปแล้ว ตีแคทเธอรีนไม่เข้า แพ้
그들은
อ่ะยังไม่จบ
낙마하지 않을 것이네.
เราต้องปล่อยไปเรื่อยๆเดี๋ยว
피를 흘 리고 숨이 가빠져 와 도 결국 우위를 점했기 때문이 지.
คือมันควรจะจบได้แล้วนะ แล้วมันควรเข้าเฟส5ได้แล้วน่าจะเดี๋ยวแคทเธอรีน นะนางไม่ตาย โคตรแรง อ่ะเปลี่ยนเฟสละ โอเค เข้าเฟสสุดท้ายที่เป็นเฟสที่5
앞에 나타나서 나를 찢어놔줘.
방금 전에 위대한 의덕을 기록하는 중이라면
โอเค นะมาดูกันทำอะไร
이 따가 버스에서 회고해야 하지 않겠는가?
stagger อันนี้เนี่ยถ้าเกิดเราโดนเลยเนี่ย เอ้ยเมาส์บังอ่ะเอ้ยเดี๋ยว อันนี้เนี่ยถ้าเกิดเราโดนเลยเนี่ยมันจะ stagger นะ แล้วก็ท่านี้เราไม่สามารถ อยู่ได้ปะโอเค crash เรา crash ไม่ได้นะมันบังคับโดน แล้วก็ไม่ต้องกลัวไปครับเพราะว่ากิมมิกนี่ครับ กิมมิกในด่านนี้ Heathcliff เนี่ยจะสามารถตายได้หนึ่งครั้งนะอันนี้เป็นบังคับตายเดี๋ยว มันบังคับตายเดี๋ยวละ โอ้ยอะไรเนี่ยบักนี้บ่อยนะน่ารำคาญนะ
목을 내놓고 있도록. 놔둘 수 없다면 직접 후회를 새겨주지.
มาไปเอาซิงกิ้งไปแดกบ้าง เอ๊ะ55แล้วไง การทำไม
직접 발겨주마.
การไปก็ไรประโยชน์ โอเคนะมันบังคับตายไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัว ถ้าก่อนนั้นนี่เราไม่ตายโง่นะ
계속해봐라. 내 밑바닥 속에서
ไม่ตาย
몸부림치게.
เดี๋ยวเพื่อนเราไหนข้ามแม่ง เอาฮิสกิไปแคร์ครับยังไงก็ชนะ นี่มียนถัง ก็นี่รีจนเต็มไม่ stagger ด้วย
별 시여, 당신은 이런 왕관에서 어떤 선택을 내렸 을까요?
เห็นไหม ไม่เป็นไร ผมจะสู้กับมันให้สมศักดิ์ศรีหน่อยก็แล้วกันนะ
이런 걸 또 어떤 분
ขึ้นมาเลยฮิสครีป
자! 아직 끝을 모르는 법이네!
อือฮะ เอานี่ ไปแคร์ใส่นี่ เอานี้ไปตีโลก โอเค ดีแล้วดีแล้ว
복을 내놓고 있도록.
หัดจึ๊บจึ๊บจึ๊บมือนี่เนี่ย ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ไม่เอาไม่เอานิสัยไม่ดี ไม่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  อยู่นี่ให้กูกระทืบซะดีๆ ดี พาไปอันนี้ง่ายๆคลิป เฮ้ยเลือดเหลือ200เฮ้ย อย่าตายกันก่อนนะกูยังไม่ได้ขึ้นมา โอ้จบละจบละ โอ้ยเกมค้างโอ้ย เว็บเหมือนเกมค้างว่ะ คือผมไม่เคยทำลิมบัสดับนะไม่ โอเคหายละหายละ3 14มาอ้าว Erlking แตกท่าขึ้นมา จบแล้ว ง่ายง่ายชิวๆ
함께 사라져라. 우리에게 안식은 없다.
แหมผมบอกเลยนะว่า solo Erlking เนี่ยแม่งง่ายกว่า Big Brother อีก โอเคก็ จบแล้วล่ะกับการ solo Heathcliff Erlking นะ จบแล้วล่ะแค่นี้แหละ
히스클리프 씨를 소멸시키는 데 성공한
ก็ถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์ก็ไลค์ subscribe ด้วยนะ
마왕 히스클리프는 캐서린의 소환이 성공한다면
แต่ว่าก็น่าจะไม่ค่อย มีประโยชน์หรอกนะเพราะ
그녀 또한
Erlking ไม่เก่ง
모든 세계를.